ไปละ ปูนปูนไปเลย ขอบคุณหนูบุมไปหมด เย้ไอ้น้องเรามาจัดการกับแกแล้วเช้าลุงจะโอ้โห อย่าพูดดังสิลุง มาแล้วใส่ก่อนเลย โอ้โหเริ่มต้นด้วยความงดงามโอ้โห โอ้โห ลุงมันจะมายืนเชียร์อะไรข้างๆกูเนี่ย ชิบหายแล้วปืนร้อนลุงใจเย็น อ้อ อ้อ ลุงไม่เหลือ โอ้ลุง ถ้าเป็นห้าว ตายน้ำตื้นถอยหลังไปรับลุงหน่อย ปูนปูน ลุงไอ้เบรกก่อนเบรก เบะ เหยียบลุงอีกแล้ว โทษโทษเลื่อนหน้าอีกนิดนึง ไต่ซ้ำไต่ซ่านเนาะลุงเนาะ ลุง ยังไม่ตายเว้ย ลุงลองพี่ชูตายแน่ๆเจ็บใจลุงไม่สนใจเลยอ่ะงอนแย้วน้องอ้อย ใจเย็นนะอย่าเพิ่งงอนนะน้องอ้อย มาแล้วค่ะพระชาสวัสดีจ้ะ มาแล้ว มา กูเอาปืนไฟก่อนเลยมา มาพี่ชู พี่ชู ใส่เร็วๆ ไฟมา โอ้โหไฟมึงก็หมดมอดไปเร็วเกิน เอ้ย มาสิวะ โอ้โหพี่ชูดูเดือดเลือดพล่าน ไฟมา ไฟมึงก็มอดเร็วเหลือเกิน พี่จีเอ้า จอดจอด เปลี่ยนสีรถไฟ เติม กูไม่ได้อัพสักทีหรอกไอ้เนี่ย โอ้ damage RPG เยอะสุดแล้วเฮ้ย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 โอ้โหพี่ชูมา นิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อนพี่ชูไปแล้วพี่ชูไปแล้ว ถอยหลังถอยหลัง ไอ้ทำไมพี่ชูมาตอนนี้ อ๋อ แบก สู้แบบนี้ไม่ได้ อย่า มันต้องมาทางนี้มา เอ้ย เออ เอ้ยกูยิงไม่โดนอีกแล้ว เติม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  ใจเย็นพี่ชู มา เออ เออเออเออเอ้ยอาอูอีอาอู อายาโอไอไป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  โอ้ อย่ามาแทบไปอย่ามาแกล้งไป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  จอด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 เปลี่ยนสีเปลี่ยนสี ศพแซมศพแซมศพแซมโอ้ ไปบัวไกลๆเลยนะ